ยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้นะฮะหลังจากที่เข้าไปขโมยทรัพย์สินที่บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านของคุณครูวัยเกษียณอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์คุณครูคนนี้ก็คือนายโฉมอินทองอายุ86นะฮะขออภัยอายุมากแล้วล่ะนะฮะภรรยาของผู้เสียหายเล่าว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยย่องเข้าไปในบ้านช่วงกลางวันแสกๆขณะที่ตัวเธอออกไปดูวัวที่ท้องนาส่วนสามีก็คือคุณครูเกษียณท่านนี้นอนหลับอยู่ในบ้านพอตื่นขึ้นมาเห็นผู้ก่อเหตุกำลังกวาดทรัพย์สินก่อนที่จะวิ่งหลบหนีไปครับได้เงินสดไป 65,000 บาทสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อไว้อีก30 ใบโอ้ คุณครูไม่ธรรมดา ซื้อไว้เยอะนะฮะ
ค่ะ
เหลือเพียงกระเป๋าใส่ทองคำที่ยังอยู่ครับคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะรีบมากก็เลยมองไม่เห็นผู้เสียหายบอกว่านี่เป็นครั้งที่2แล้วนะที่เจอแบบนี้ครั้งแรกเนี่ยเงินหายไป 4-5 หมื่นบาท จึงตัดสินใจไม่แจ้งความแต่ก็มาเกิดเหตุซ้ำขณะนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วฮะแล้วก็ต้องการเบาะแสผู้ก่อเหตุเพิ่มเติมในการติดตามตัวคนมาดำเนินคดีถ้าหากว่าใครเห็นนะฮะ คนบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะเห็นคนย่องเข้าไปบ้านของคุณยายท่านนี้ก็ฝากให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยแม่เงินหายไม่พอลอตเตอรี่หายไปอีก30 ใบนี่สิ
มันตรงนี้แหละไม่รู้ถูกไม่ถูกด้วยนะคะ ก็ฝากแจ้งเตือนแล้วกันค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ต่างจังหวัดเนี่ยผู้สูงอายุอยู่บ้านตามลำพัง
ครับ
แล้วงีบหลับตอนกลางวันเนี่ยดิฉันเห็นหลายท่านเป็น ต้องระวังนะคะ ต้องล็อกบ้านให้ดีๆ บางทีปีนเข้ามาด้วยซ้ำ
ครับ